สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาลองพูดกันถึงเรื่อง MacBook Air M1 นะครับว่าหลังจากการใช้งานประมาณ 12-13 วันเนี่ย สรุปแล้ว M1 แม่ง work หรือไม่ work เหมาะไหมสำหรับการเอามาใช้ทำภาพ ตัดต่อวิดีโอ หรือคนทำเป็นบล็อกเกอร์ คนทำเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนทำเป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยครับว่าเหมาะไหมสำหรับการใช้งานนะครับ หรือแม้แต่นักเรียนนักศึกษาเองเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่า MacBook Air M1 ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยเหมาะกับใครบ้าง อันนี้พูดในความคิดเห็นของผมเองนะครับ ความเห็นส่วนตัว หลังจากที่ได้ใช้งานกับมันมาสักระยะหนึ่งก็ถือว่าได้เห็นข้อผิดพลาด ข้อดีข้อเสียหลาย ๆ อย่างที่ได้ลองใช้มานะครับ ก็วันนี้เลยจะมาลองเอาประสบการณ์จากการใช้งาน MacBook M1 ตัวใหม่ล่าสุดมาให้ทุกคนได้ชมกันครับ MacBook M1 เนี่ยเป็นชิปประมวลผลตัวใหม่ล่าสุดของ Apple นะครับ เรื่องชิปประมวลผลต่างๆเนี่ยใครที่ยังไม่ทราบว่ามันมีรายละเอียด detail เป็นยังไง แตกต่างอะไรกับ Intel หรือแตกต่างอะไรกับ MacBook ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยผมว่าสามารถหาอ่านหรือหาชมได้ง่ายๆเลยครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็มีคนพูดถึงค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็การทดสอบต่างๆ ความเร็วของ CPU เอยอะไรเอยอะไรเงี้ยสามารถ search หาดูได้เลยครับ แล้วก็เขาก็ทำกันไว้ดีมากๆเลย วันนี้ผมก็เลยคิดว่าจะไม่ได้ทำรีวิวอะไร หรือว่าการทดสอบการใช้โหดๆอะไรมาให้ดูนะครับ จะลองมาแบ่งปันประสบการณ์ในการใช้งานดูครับว่าคนที่สนใจกำลังที่จะอยากเปลี่ยนคอมพิวเตอร์ใหม่ อยากเปลี่ยน MacBook ใหม่ อยากเปลี่ยนคอมใหม่ เพื่อที่จะรองรับงานในอนาคตที่เรากำลังเข้าสู่ยุค 4K เป็น standard อะไรเงี้ยครับ หรือว่าไฟล์ภาพต่างๆ ก็ใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย มันจะเหมาะไหมสำหรับการมาใช้ MacBook ตัว M1 นะครับ ต้องบอกกันว่า MacBook ตัวที่ผมใช้ตัวก่อนหน้านี้ก็เป็น MacBook Pro ตัว 15 นิ้ว customize มาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวขึ้นสเปคให้ดูนะครับ ค่อนข้างแรงในช่วงหนึ่ง เวลาผ่านไปทุกอย่างมันก็พัฒนาขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็คงจะไม่ได้ทำงานอยู่บน 1080 ในอนาคตนะครับ ก็ถ้าใครคิดเผื่ออนาคต M1 ก็เป็นคำตอบที่ผมว่า ยังน่าสนใจอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจริงๆแล้วการใช้งานบน MacBook M1 เนี่ยเป็นยังไง รุ่นที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นรุ่นเรียกว่าเป็น MacBook Air ก็คือเป็นตัวท็อปที่สุดเท่าที่เขามีมาเลยครับ เป็น MacBook Air 13 นิ้วนะครับ CPU 8 Core GPU 8 Core แล้วก็ RAM 16 GB นะครับ SSD เนี่ย1 TB นะครับ ก็สรุปว่าเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าการใช้งานของผมเนี่ยมีเจออะไรมาบ้าง แล้วก็ผิดพลาดอะไรมาบ้างนะครับ ก็วันนี้เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองเอามาแบ่งปันประสบการณ์จากการใช้งานให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ซึ่งคำถามยอดฮิตเนี่ยหลังจากที่ผมได้ลงคอนเทนต์ลงไปในเพจนะครับคำถามยอดฮิตเลยก็คือคนเนี่ยอยากรู้ว่าเฮ้ยพี่มันรัน 8K เป็นยังไงบ้าง รัน 4K เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ CPU มันแรงแค่ไหน ใช้งานขีดจำกัดอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย ขอพูดในฐานะ user แล้วก็เสียเงินซื้อมาใช้เองนะครับ ลองเองนะครับ อะไรที่พูดได้ก็จะพูดให้หมดเลย เพื่อที่จะเป็นหนึ่งในตัวช่วยในการตัดสินใจหรือการเลือกใช้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับคำถามที่บอกว่าเออรัน 8K ได้ไหมเนี่ย ส่วนตัวตอบได้เลยว่ารันได้ครับ แต่ว่ารันได้แบบ frame rate ไม่เต็มนะครับ ก็รันได้แบบหนืดๆนิดนึง รัน 8K ได้ แต่ถามว่าทำงานบน 8K ได้ไหมต้องตอบชัดเจนเลยครับว่าทำงานไม่ได้ แต่ถ้าเป็น 4K เนี่ยยังพอทำงานได้ครับ โอเค run 4K ที่ 120 เฟรมได้สบายๆเลยครับ run 8K ได้สบายๆครับ แต่ทำงานไม่ได้นะครับ เอาเข้าไทม์ไลน์ตัดต่อจริงๆจังๆเนี่ยไม่ได้นะครับ การตัดต่อเนี่ยจริงๆมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือมันไม่ใช่แค่เอาคลิปมาวางลงไทม์ไลน์แล้วก็ play ให้ดูนึกออกไหมอันนี้พูดอยู่ในกรณีที่ไม่ได้ตัดแบบ proxy นะครับ ก็ตัดแบบธรรมดาเลย ไม่ต้องทำ proxy ใดทั้งสิ้น ก็ไหนๆอยากจะทดสอบแล้วก็เอาให้มันเต็มไปเลยอะไรเงี้ยครับ ก็สรุปว่า run 8K ได้ แต่ว่าตัดต่อ 8K จริงๆจังๆไม่ได้นะครับหนืดมาก ตัดต่อบน 4K ได้นะครับ ถือว่าทำงานได้อยู่ แล้วก็แต่ทำงานได้ไม่เยอะมากนะ ก็ต้องบอกว่าพอตัดไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีอาการหน่วงๆมาให้เจอในงานภาพนิ่ง งานวิดีโอเนี่ย MacBook Air M1 16 GB GPU 8 Core CPU 8 Core เนี่ย กับ SSD 1 T เนี่ยทำงานจริง ๆ ได้ไหม โปรแกรมตัดต่อที่ผมใช้เนี่ยก็คือเป็นโปรแกรม Final Cut Pro X นะครับ ก็เป็นโปรแกรมของค่ายเลยก็เรียกว่าเป็น native เลยก็ได้ ก็ลองให้มันรู้ไปเลยของ native อ่ะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไปลองของ Adobe Premiere นะครับ ในค่าย Adobe เนี่ยผมจะลองใช้แค่โปรแกรมทำภาพก็คือจะมีแค่ Lightroom แล้วก็ Photoshop นะครับ ก็จะมีแค่ 2 โปรแกรมนี้ เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องของฝั่งวิดีโอก่อนนะครับ สเกล1080เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย คือทำงานได้แบบลื่นมาก แล้วก็โคตรลื่น คือไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรกับมัน มันไม่มีปัญหา จะวางกี่ layer ก็มีปัญหา ปัญหาเดียวที่พบในการตัดต่ออยู่บนไทม์ไลน์ของ 1080 เนี่ย ก็คือการวางภาพ ภาพนิ่งที่ไม่ใช่ JPEG อะส่วนใหญ่จะมีปัญหา เช่นไฟล์ TIFF ไฟล์ PNG แอปเนี่ยก็จะเด้งหลุดออกไปทันที ซึ่งตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการคุยกันระหว่างโปรแกรมกับฮาร์ดแวร์ที่แบบยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยครับ อันนี้คือฝั่งของ Apple เองเลยนะครับ ก็คือเป็นโปรแกรม Final Cut Pro X นะครับ ต่อมาเป็น Run 4K นะครับ จริงๆ เท่าที่ลองใช้ 4K มาก็ถือว่าราคาเครื่องอยู่ประมาณตัวท็อปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าบาท ก็ run 4K 120 เฟรมได้สบายๆ 4K 60 เฟรมเนี่ยยังตัดต่อได้สบายๆอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 4K 120 เฟรมเอามาวางต่อกันสัก5-6 ฟุตอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีหน่วงบ้าง ให้เวลาเขาทำ transcode บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบช่วงหน่วงๆนิดนึงครับ แต่ก็ยังทำงานได้นะครับ ถ้าเทียบกับเครื่องเก่าที่ใช้อยู่ก็คือดีกว่าเยอะมากอย่างกับฟ้ากับเหวอะไอ M1 เนี่ยมันจริงๆ ถามว่าแรงไหมตอบได้เลยว่าโคตรแรง คือแรงมากแรงแบบลืมเครื่องเก่าไปเลยอะเขาเรียกว่าเป็น feeling หรือว่าเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเออเฮ้ยคำว่าไม่ต้องรอแม่งเป็นอย่างนี้นี่เองเออช่วงแรกๆที่ลองใช้เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับทีเนี้ยอันนี้มันเป็นช่วงทดสอบไงทีเนี้ยเวลาเราเห็นคลิปทดสอบอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ส่วนใหญ่ก็ผมก็ไม่ดูเขาเขาก็ไม่ได้ทำงานจริงมันเป็นเหมือนการเอามาทดลองว่าเฮ้ยเอาไฟล์นี้มาลงเอาไฟล์นี้มาทำเอาไฟล์นี้มาใช้อ่ะมันใช้ได้ไหมแรงยังไง render กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นเรื่องแบบการทดลองอะครับแต่ถ้าเกิดเอามาทำงานจริงอะมันจะมีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะกว่า เพราะว่าอย่างเช่นการตัดต่อมันก็จะมีทั้งเรื่องการวาง text ใช่ไหมฮะการวางภาพการวางเอฟเฟกต์ต่างๆ แล้วก็การเรียง footage นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็คือมันใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้างซับซ้อนกว่าในการแค่เอาฟุตมาลองอยู่บนไทม์ไลน์อะไรเงี้ยครับสิ่งที่ชอบแล้วก็ปัญหาที่พบข้อจำกัดในการใช้ตัว MacBook ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เรามาเริ่มกันที่สิ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับ MacBook M1 ตัวนี้เลยนะครับ ก็คือข้อที่1เนี่ยแน่นอนครับชิปประมวลผลเนี่ย M1 เนี่ยมันแรงมากจริงๆ มันเป็นความแรงที่ไม่เคยสัมผัสมาในฝั่ง Intel แน่นอนครับ โดยเฉพาะใน segment ของ แล็ปท็อปของโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ย M1 ถือเป็นชิปประมวลผลที่ค่อนข้างโหด เรียกว่าลื่น คือคำว่าเร็วดั่งใจคิดอะมัน ใช้ได้กับ M1 จริงๆครับ ข้อที่2นะครับที่ชอบใน MacBook M1 ตัวนี้ในชิปประมวลผลตัวนี้คือเรื่องของการจัดการความร้อนของ CPU คือทำยังได้ไงไม่รู้นะ คือมันไม่ร้อนเลยอะลองไปใช้นอกสถานที่ทำงานบนตัก ซึ่งผมทำงานบนตักบ่อยเพราะว่าชอบทำงานบนรถบ้าง ชอบทำงานที่ outdoor บ้างอะไรเงี้ย ก็ถ้าจำเป็นที่จะต้องมาใช้งานบนแบบวางบนหน้าตักอะไรเงี้ย ในเครื่องเก่าเนี่ยเราจะสัมผัสได้เลยว่าเฮ้ยร้อนว่ะต้องหาผ้ามาวางไว้ตรงหน้าตักหรือไม่ก็ใส่กางเกงขายาวมาทำอะไรเงี้ยมันถึงจะช่วยลดความร้อนจาก ใต้ท้องเครื่องได้อะไรเงี้ยครับสำหรับตัว M1 เนี่ยคือแทบไม่มีอุณหภูมิร้อนให้เห็นเลยผมควบคุมอุณหภูมิเครื่องได้ค่อนข้างดีครับแทบไม่รู้สึกถึงความร้อนเลยอะในขณะที่ถ้าเป็น MacBook Pro ตัว 15 นิ้วที่เคยใช้คือ ทางพัดลมก็ดังแล้วเครื่องก็ร้อนจีร้อนนี่คือร้อนจีนะไม่ใช่แบบร้อนอุ่นๆนะแต่สำหรับ M1 เนี่ยยังไม่รู้สึกได้ถึงคำว่าร้อนหรือคำว่าอุ่นเท่าไหร่ครับเท่าที่ลองใช้มาข้อที่ 3 ข้อดีข้อที่ 3 ที่ผมชอบเลยเนี่ยก็คือมันประหยัดแบตมาก คือมันประหยัดแบตจนตกใจอ่ะคือเราใช้ทั้งวันอ่ะมันมีวันหนึ่งที่เราอ่ะตั้งใจที่จะไม่เอาสายชาร์จแบตเตอรี่ไปเพราะว่าเราอยากรู้ว่าเราจะใช้งานกับมันได้ทั้งวันจริงไหมอย่างที่บอกนะครับวันทั้งวันนะผมก็ใช้ท่องเว็บไซต์ใช้ Lightroom เปลี่ยนมาตัดต่อบ้างแต่ใช้ทั้งวันนะก็หาที่นั่งที่ร้านกาแฟบ้าง outdoor บ้างก็ลองใช้งานกับเครื่องให้ได้บ่อยที่สุด ซึ่งคำว่าบ่อยของผมเนี่ยคือบ่อยจริงๆนะอาจจะไม่ได้นั่งแช่นะย้ายที่บ้าง move บ้างอะไรบ้าง เชื่อบ้างว่ากลับมาแบตเหลือ 60% ทั้งๆที่ทำขนาดนี้นะคือแบตมันอึดมาก แล้วผมเชื่อเลยว่าคนที่ใช้ MacBook Pro อ่ะน่าจะชอบเรื่องนี้ เพราะว่าบางทีเนี่ยบางที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีที่ชาร์จแบตให้เราเสมอไปหรอก ถ้าดู Netflix หรือว่าแบบยิ่งไม่ได้ใช้โปรแกรมไม่ได้ใช้อะไรที่มันใช้ทรัพยากรเครื่องเยอะโหผมว่าอยู่ได้ 2-3 วันนะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เราใช้ด้วยนะ CPU จะแรงไม่แรงอ่ะผมว่า CPU มันแรงอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีที่มันหน่วงรู้สึกได้นะ บางทีที่มันหน่วงมันแอปเด้งอยู่ดีก็ปิดเอง force quit อะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องของการคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องยังวุ้นแปลภาษาที่เขาให้มาหรือตัว Rosetta เนี่ยมันยังไม่ complete เท่าไหร่ ก็จุดนี้เป็นจุดที่อาจจะต้องใช้เวลาเพื่อที่จะรอให้มันให้ออซอฟต์แวร์มันรองรับผมว่าศักยภาพของตัวชิปอ่ะมันค่อนข้างดีมากๆเอาอยู่แน่นอนแต่ก็อยู่ในระดับหนึ่งนะโอเคต่อไปเนี่ยเรามาดูกันที่ข้อจำกัดปัญหาที่พบในการใช้งานตลอดระยะเวลาเกือบ2อาทิตย์กันบ้างนะครับโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยจะมีหลักๆมีอยู่3โปรแกรมเท่านั้นมี Lightroom Classic นะครับก็คือเป็นฝั่งของ Adobe Photoshop ก็คือเป็นฝั่งของ Adobe เช่นกัน Final Cut Pro เป็น native โปรแกรมที่ไม่ได้รันผ่าน Rosetta นะครับผมจะขอพูดแอป by app นะครับยกตัวอย่างเช่น Lightroom เนี่ย Lightroom เนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยแรกๆเนี่ยผมว่ามันลื่นมากโยนรูปเข้าไป500รูป700รูปในแคตตาล็อกเนี่ยคือมันใช้เวลา analyze หรือการ import ต่างๆเนี่ยมันแป๊บเดียวเลยคือเร็วมากถ้าเทียบกับ MacBook Pro 15 นิ้วที่ผมมีอยู่ถ้า MacBook Pro ใช้เวลา 10 นาทีใช่ไหมครับในการ import เครื่อง MacBook Air ที่ใช้อยู่เนี่ยต้องเน้นนะว่า MacBook Air ราคาแบบประมาณ 50,000 กว่าบาทคือตัวท็อปแล้วนะใช้เวลาแค่ไม่เกิน3 นาที อะไรอย่างเงี้ยในการ Import แล้วก็การใช้งานหนักๆ เช่นทำ gradient radiant เยอะๆ โยนไป Photoshop บ้าง โยนกลับมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าลื่นและเร็วมากๆ ต่อ Panorama HDR นู่นนี่นั่น เร็วทุกอย่างเร็วหมดไม่มีปัญหาเลยเลยครับ ก็ใช้งานได้ค่อนข้างลื่น แต่พอทำไปสักประมาณ 50 ใบ 60 ใบ 100 ใบอะไรเงี้ย เออว่ะ เริ่มมีอาการหน่วงๆเกิดขึ้น เริ่มมีแอปเด้งเกิดขึ้น เออ อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่ามันยังเป็น Rosetta อยู่หรือเปล่านะครับ ก็คือมันยังรันผ่านวุ้นแปลภาษาอยู่อะไรเงี้ย อาจจะยังแบบคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องมั้ง ปกติอะ stable ของมันเนี่ยในการกินแรมอะที่ผมดูนะครับ ก็จะอยู่ที่ 12 กิกถึง 14 กิกไม่เกินนี้ประมาณ 13 ปลายๆด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันเกิดอาการหิวแรมขึ้นมาจริงๆอะมันจะกินไปประมาณ 15 16 หรือบางทีเกินไปเลย แล้วมันก็จะขึ้นแบบหนืดละ เริ่มหนืดละ เริ่มทำอะไรไม่ค่อยได้ละ จะแบบหนืดจริงๆนะคำว่าหนืดคือแบบกดเอฟเฟกต์บางอย่างขึ้นไปรอมันหมุนนะสักพักหนึ่งมันถึงจะขึ้นให้เลย แล้วถ้ายังฝืนทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีอาการแอปเด้งหลุดออกไปเลย แล้วก็ต้องเปิดเข้ามาทำใหม่ อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องมือต่างๆที่เราใช้อะเช่นแบบเราเห็นว่าอันนี้คือเครื่องมือนี้นะ เป็นภาพเหมือนเป็นไอคอนรูปนี้รูปนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย พอทำงานไปได้สักพักหนึ่งถ้ามันเกิดอาการหิวแรมหรือเออขึ้นมา พวกเครื่องมือที่เราเคยเห็นนะมันจะกลายเป็นสีเขียว มันจะ blank มันจะไม่แสดงผลใดทั้งสิ้น เออ อันนี้คือฝั่งของโปรแกรม Lightroom แล้วก็ PS นะครับหรือ Photoshop นะครับส่วน Photoshop เนี่ยก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือที่เจอก็คือทันทีที่เราใส่เทคไปฟอนต์อะไรเงี้ย ก็จะแบบเครื่องก็จะหนืดทันที เออ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร ก็นั่นแหละ ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่มันยังรันผ่าน Rosetta หรือว่าวุ้นแปลภาษาตัวนี้อยู่ มันก็เลยอาจจะแบบยังไม่เสถียรมาก มันเป็นอาการหนืดที่เออว่ามันผิดคาดกับ first impression ในการทดลองพวกความแรงของ CPU ไงก็แค่นั้นแหละ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้ครับ ต่อไปเป็นฝั่งของวิดีโอ ฝั่งของวิดีโอเนี่ยผมใช้ไฟล์จากกล้อง Canon EOS R5 นะครับ มีลองตั้งแต่ 8K 4K 120 เฟรม 1080 ลองทุกไฟล์เลย ต้องบอกว่าทุกไฟล์สามารถ preview ผ่าน QuickTime ได้สบายๆ ไม่มีกระตุก แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอา 8K มาลงไทม์ไลน์ในการตัดต่อมากกว่า 2-3 ฟุตเป็นต้นไปเนี่ย มันจะหน่วง แล้วมันจะ play ไม่ได้ไม่เต็มที่ นั่นสำหรับผมเนี่ยคือทำงานไม่ได้ เพราะหน่วง เพราะการตัดต่อมันต้องแบบเรียลไทม์อันนี้คือพูดนี่อยู่ในกรณีที่เราไม่ได้ตัดแบบ proxy นะครับ แบบให้มัน transcode ปกติเลย 2 ไฟล์ 4K 120 เฟรมเนี่ยยัง play ได้ลื่น คือโคตรโหดตรงนี้แหละครับ คือมันคือเอาฟุตมาเรียงต่อกันประมาณ 4-5 ฟุตอะไรเงี้ย ในขณะที่เครื่องผมอะต้องรอ transcode อะแค่คลิปหนึ่งนะ footage หนึ่งประมาณ 30 วิอย่างเงี้ย ก็เป็น 10 นาทีแล้วนะในการ transcode ฟุตหนึ่งอะแต่เครื่องเนี้ยแป๊บเดียวปึ๊บเสร็จเลยแทบไม่ต้องรอเลยอะคลิกเลยคือแบบดีมาก แล้วก็ตัดต่อค่อนข้างดีครับในการใช้ 4K โดยเฉพาะ 4K 60 เฟรม 30 เฟรมเนี่ยก็ยังถือว่าทำงานง่ายอยู่ ยิ่ง 1080 นะไม่มีปัญหาเลย 1080 คือลื่นมาก ไม่ว่าคุณจะเอา footage มาซ้อนกันสักกี่ layer เนี่ยมันก็ไม่มีปัญหา จนกระทั่งคุณน่ะเอาไฟล์ภาพที่มันใหญ่ใหญ่กว่าปกติ เช่นไฟล์พาโนรามาที่ไปต่อมาอะไรเงี้ยเอามาโยนลงอะไรเงี้ยปัญหาเกิดแอปจะเด้ง แล้วการเด้งของแอปครั้งเนี้ยเปิดใหม่ปุ๊บก็เด้งกลับ เปิดใหม่ปุ๊บก็เด้งกลับ วิธีการแก้กับปัญหาครั้งนี้ก็คือ ก็หลังจากเปิดมาก่อนที่มันจะเด้งอ่ะคือก็ต้องเข้าไปลบภาพนั้นทิ้งในแคตตาล็อกใน library อ่ะลบเลยแล้วถึงจะเปิดโปรแกรมใช้มาใหม่ได้ คืออะไรที่มันรองรับหรือว่ามันคุยกันรู้เรื่องอ่ะมันจะเร็วมาก ทุกอย่างมันจะดีหมด Playback ก็เร็ว Real Time ก็เร็ว แต่ว่าทันทีที่ตัดไปได้ประมาณสัก10นาทีไทม์ไลน์10นาที 13นาที 15นาทีอะไรเงี้ยก็อาจจะมีหน่วงๆบ้างในช่วงที่ไปเจอเอฟเฟกต์เยอะๆอะไรเงี้ยเช่นการใส่ stabilizer ลงไป การ <coughs> ใส่ text ซ้อนลงไปอีก แล้วก็การใส่แบบพวก transition อะไรที่มันแบบละเอียดละเอียดอะไรเงี้ยก็มีให้เห็นว่ามีหน่วงๆบ้างแต่ความหน่วงจริงๆก็คนละชั้นกันกับตัว MacBook Pro 15 นิ้วที่วางขายกันปัจจุบันนะก็คืออันนั้นนะคือคุณต้องรอเลยอะไม่ต้องรอว่าหน่วงไม่หน่วงต้องตัดผ่าน Proxy อย่างเดียวถึงจะทำงานได้ ในขณะที่อันเนี้ยตัดแบบเต็ม steam ได้เลยครับไม่มีปัญหา อันนี้คือความโหด แล้วก็ข้อจำกัดในการใช้ในปัจจุบัน อย่างที่บอกอันนี้อาจจะต้องรอเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์มากกว่า ต่อมานะครับก็คือเป็นเรื่องของการเล่นเกม การเล่นเกมเนี่ยจริงๆมันก็กินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างเยอะทั้ง CPU GPU RAM นะครับก็จริงๆแม่งใช้หมดแหละ เกมที่ผมเล่นเนี่ยคือเกม Dota 2 ไป play ที่ Full HD นี่แหละ แต่ว่าก็จะลองเลือกความละเอียดอะไประดับแบบสุดเลยเต็มที่เลย ซึ่งแบบเนี้ยเล่นได้แค่เกมเดียว ซึ่งการเล่นเกมแบบความละเอียดสูงสุดตรงเนี้ยมันทำงานได้นะ ภาพสวยมากเล่นได้สบายๆ อยู่ช่วงหนึ่งถ้าถึงจังหวะที่แบบต้อง all fight หรือว่ามีฮีโร่ที่แบบเข้ามารุมกันเยอะๆ ต้องใช้กราฟิกเยอะอะไรเงี้ย ก็จะมี lag บ้างกระตุกบ้าง ก็ถือว่ายังโหดอยู่นะ ก็ถ้าจะเล่นจริงๆ ถ้าจะเอาความละเอียดระดับเนี้ยจะต้องใช้คอมที่แม่งโคตรแพงอะแต่ก็วิธีการแก้คืออาจจะแบบ drop down ลงมาหน่อย ให้มันไม่ over เกินไป ก็คือพอให้ภาพมันชมได้ก็จะเล่นได้นานขึ้นตอน all fight อะไรเงี้ยก็จะไม่กระตุกไม่ lag อะไรเงี้ยครับ เฮ้ย ถ้าซื้อมาตัว8กิกอะตัว8 core 8กิกแล้วก็แรม8กิกเนี่ยมันทำงานได้ไหม มันโอเคหรือเปล่า คืออย่างจากที่ผมลองนะ ผมว่า8กิกอะทำงานลำบากพูดตรงเลย ก็คือถ้าแค่ซื้อมาท่องเว็บ entertainment อะไรเงี้ยผมว่าเหลือๆ แต่ทันทีที่คุณทำรูป เช่น Lightroom อ่ะคือเขาก็ใช้แรมค่อนข้างเยอะละ เกิน8กิกไปแล้วอ่ะก็คือเบื้องต้นก็คือทำไป 11กิก13กิกอะไรเงี้ยคิดว่าถ้าซื้อมาทำงานจริงๆ ควรจะอัพไปเป็น 16กิกครับก็ยังทำงานได้ แต่ต่อวิดีโอก็เช่นกันนะครับก็จะกิน CPU ค่อนข้างเยอะแล้วก็กินทรัพยากรค่อนข้างเยอะอะการทำงานกับไฟล์ใหญ่ๆ ในปัจจุบันอ่ะมัน ใช้ทรัพยากรเยอะจริงๆ เดิมที่เคยใช้ก็คือ customize มาค่อนข้างเยอะแล้วนะ ก็พอทำงานกับไฟล์ปัจจุบันก็แทบไม่เหลืออะไรให้ใช้แล้วอะครับ ฉะนั้นเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ผมคิดว่าที่ประมวลผลตัว M1 น่ะเป็นการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีอย่างหนึ่งเลยของ Apple นะครับ เพราะว่ามันทำให้ New Entry สามารถใช้ MacBook Air ตัวเริ่มต้นที่โคตรแรงกว่าตัว Intel ที่ราคาแพงกว่าในแคตตาล็อกที่เขามีนะครับ ฉะนั้นคำถามที่ว่าถ้าจะซื้อจริงๆ ใช้งานจริงๆอ่ะจริง ๆ เลยผมแนะนำเลยนะ ให้ไปซื้อตัวที่เป็น MacBook Pro 13 นิ้ว แล้วก็อัพให้สุดมีแค่ไหนอัพให้สุด ยกเว้นตัว SSD ก็เอาไว้แค่1เทก็ได้ แล้วที่เหลือก็ทำงานผ่าน SSD external อะไรเงี้ยไป ก็น่าจะทำงานได้ไปอีกปี 2 ปี แล้วค่อยว่ากันอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าถามว่า MacBook Air ตัวที่ผมใช้อยู่เอามาทำงานจริง ๆ จัง ๆ ได้ไหม คิดว่ามันมีข้อจำกัดอยู่ ยกตัวอย่างเช่นข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งก็คือพอร์ตที่เขามีมาให้อ่ะมันมีอยู่แค่ 2 พอร์ต พอร์ตหนึ่งอ่ะเวลาเราทำงานหนักๆอ่ะมันก็หมดไปกับการเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จแบตอยู่แล้วถูกไหมอีกพอร์ตหนึ่งก็จะเอาไว้ใช้สำหรับเสียบฮาร์ดดิสก์หรือว่า external อะไรเงี้ยซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าจะเสียบเพิ่มอ่ะก็ต้องไปซื้อ dongle มาใส่แล้วการใช้ dongle อ่ะมันก็ไม่ได้แบบดีขนาดนั้น เพราะว่ามันก็แชร์ไฟกันอะไรหลายๆอย่างฉะนั้นการใช้ MacBook 13 นิ้วอ่ะถ้าจะทำงานจริงๆนะถึงคราวที่จะต้องเปลี่ยนคอมแล้ว MacBook Pro 13 นิ้วน่าจะเป็นคำตอบที่ ที่ดีกว่า แต่ถ้าคุณไม่ได้เดินทางคุณทำในห้องอะไรเงี้ยหรือว่าทำอยู่ที่บ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยแนะนำให้ไปซื้อตัว Mac mini ผมว่าตัวนี้ก็น่าจะ work เพราะทุกอย่างมันเหมือนกันหมดชิปประมวลผลเดียวกัน GPU 8 Core CPU 8 Core เหมือนกัน RAM เท่ากันอะไรเงี้ยก็ราคาถูกกว่าด้วย Mac mini เนี่ยก็สามารถเอามาต่อจอที่บ้านที่มีได้อะไรเงี้ยแล้วก็มาใช้ความแรงน่าจะสูสีกันมากๆเลย ไม่ต่างกันมากหรอกไม่ได้เป็นนัยสำคัญอะไร ก็จะประหยัดงบไปอีกแล้วก็ทำงานอยู่บ้านได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแบบ upscale ไปเป็นแบบพวกแบบ big production หรือไม่ก็ทำงานกับไฟล์โหดๆทุกวันอะไรเงี้ยอย่าซื้อครับ อย่าเพิ่งซื้อคนที่ทำงานกับไฟล์ 8K 4K ทุกๆวันทุกๆ เวลาหรือทำบ่อยอะทั้ง 2 ตัวนี้ยังไม่ตอบโจทย์ M1 ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Air รุ่น Pro หรือว่า Mac mini อะผมว่ายังไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าคุณทำแค่ภาพถ่ายทำ Lightroom ทำ Photoshop Illustrator อะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยใช้ได้สบาย เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอให้แอปพลิเคชันเนี่ยมัน support กับโปรแกรมมัน support กับชิปประมวลผล มันคุยกันรู้เรื่องมากกว่านี้ ก็น่าจะแก้ bug หลาย ๆ อย่างลงไปได้แล้วก็ลื่น ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Mac M1 ที่ออกมาใหม่ นี่คือประสบการณ์หลังจากการใช้งานจริง ๆ ร่วม 2 สัปดาห์นะครับ ก็ได้ความมาประมาณนี้ครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปเท่านี้ครับ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์ตัวใหม่หรือว่าแล็ปท็อปตัวใหม่ แล้วก็กำลังสนใจชิปประมวลผลตัวใหม่ของ M1 นะครับ ว่ามันใช้งานเป็นยังไงดีไม่ดียังไง ก็อันเนี้ยเป็นความจริงที่สุดเท่าที่พูดมาแล้วครับ ถ้ามีอะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์มาครับ แล้วก็เดี๋ยวครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ